When I'm summon summon a random husk หรือว่า ทุกตัวก็จะแค่ <laughs> summon a random husk
คุณกำลังอยากได้ skin สวยๆ และบอร์ดเจ๋งๆ ที่ออกมาใหม่อยู่ใช่ไหม นี่เลยผมขอแนะนำ Noti Shop ร้านเติมเกม LOR ราคาถูกมาก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เพียงใช้แค่ ID และ Password สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เครดิตเพียบ ตัวผมเองก็เติมกับร้านนี้เนี่ยแหละครับ ส่วนเกมมือถือเกมอื่นๆ ทางร้านเขาก็รับเติมนะ สามารถทักไปสอบถามได้ทั้งทาง Facebook และทาง LINE ของทางร้านได้เลย แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากโดมนะครับ เขาจะได้สนับสนุนผมไปนานๆนะ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเป็นแค่ไฮไลท์ที่ผมตัดออกมาจากการสตรีมสดของผมเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากจะรับชมความมันเต็มๆเนี่ยสามารถตามไปดูผมใน Twitch ได้เลยนะ ช่อง DomeWoranartChannel ครับผมเนี่ยสตรีมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับตั้งแต่ 3 โมงเป็นต้นไป และถ้าเกิดวันนี้พร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
Let's go.
I'm always ready to play.
เดี๋ยวดูไปก่อนนะ เดี๋ยวการ์ดค่อยดูทีหลัง
Bang!
อ๋อ เมื่อกี้คือตัวของฮาร์สป่ะฮาร์สของ evelynn ป่ะ นี่ดูด keyword มานะครับผม เฮ้ย แล้วก็มีการเรียกฮาร์สออกมาด้วย
Playtime.
แอนิเมชันแปลง ร่าง
Mind if I slip into something a little more painful?
เฮ้ย แต่แอนิเมชันแปลงร่าง
Don't worry, it's not my first time.
แบบ เบามากเลยอะ
It's always over so soon. Back on the prowl.
เฮ้ย แล้วก็กลับมาเป็นร่างคนอีก ครั้งหนึ่ง
That's my Rora.
อ๋อเหมือนกลับร่างไปกลับร่างมาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
See what's beneath while I see what's inside.
ค่า unit แล้วก็ทำลายเอ้ยทำ2
Ever been flayed?
mana เอ้ย2 damage
That was hot.
Dance for me!
I love it when they scream. Ooh, another plaything.
Evelynn, I've missed you.
Hush now, love. You'll startle the food.
อันนี้ก็คือดู ด keyword ดูด stat ของพวก
We're playing by my rules.
เหยื่อนะครับ ดูดมาตรงนี้
They always come crawling back.
Last Caress Stop all enemy spell and skill อ่านไม่ทัน แต่ว่าหยุด spell หรือหยุด skill ของฝ่ายตรงข้าม
Here comes the mood killer.
How about you go away?
evelynn เหมือนเป็นตัวที่ต้องเล่นกับ follower เยอะอยู่เหมือนกันนะ
Let's do this again sometime.
หมดแล้ว first impression นะไม่สนใจเรื่องของความสามารถนะ รู้สึกว่ามันดูเบาๆแบบจืดๆยังไงก็ไม่รู้อะส่วนตัวนะ แปลงร่างเหมือนการ์ดยุคแรก <laughs> แอนิเมชันแบบแผ่วๆเนาะโอเค evelynn มา4 mana 05 ว่ะ เป็นOrigin ก็คือเป็น Runeterra Champion นะครับ Agony's Embrace When I'm summon, summon a random husk โอเค ความสามารถของ evelynn ก็คือเมื่อเราเรียก evelynn ออกมานะครับ มันจะ summon ตัวของเหยื่อของ evelynn อะออกมา 1 ตัว ไอเหยื่อก็คือพวกที่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ที่เราเคยดูกันมาก่อนหน้านี้แล้ว พวกเหยื่อพวก husk ต่างๆอะสุ่มนะครับออกมา 1 ตัว เงื่อนไขการ level up when you or an ally kill an allied husk, give me its positive keyword this round and I level up เมื่อ evelynn นะ หรือว่า unit ของเราเนี่ยฆ่าตัวของ Husk มันก็จะเอา keyword ของ Husk ตัวนั้นอะมาให้ evelynn ในรอบนี้แล้วก็จะ level up มันดูเป็นตัวแบบเหมือน flip ไป flip มาอารมณ์เหมือนนาแบบความสามารถมันจะทำได้หลายรอบอะอะไรอย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขเลเวล2เอ้ยแต่ art ผมชอบ evelynn เลเวล2นะ art สวยดี มันดูแบบ มันดูดุร้ายดีอะแล้วสีมันแบบจี๊ดจ๊าดอะฉูดฉาดอะเคยดูดาบพิฆาตอสูรไหมมันฉูดฉาดมากเลยนะครับผม evelynn เลเวล2นะครับ When you or an ally kill an allied husk, give me its positive keywords this round นะครับผม อันนี้ก็คือ text เดียวกับร่างแรกเนาะ Round end อันนี้ text ใหม่นะครับ Round end summon a random husk if fewer than 6 allies have died this game, transform me back into evelynn เมื่อจบรอบนะครับ summon husk แบบสุ่มขึ้นมา 1 ตัวนะ ถ้าเกิดมีจำนวน unit ที่ตายไปในเกมนี้เนี่ยน้อยกว่า 6 ตัวนะครับ มันจะเปลี่ยนร่างตัวเองกลับไปเป็น evelynn ร่างแรกก็คือตัวนี้ ก็คือ flip ไป flip มานะครับ จนกว่าเราจะมีการฆ่า unit ของเราอะหรือว่า unit ของเราเนี่ยจะตายไปถึง 6 ตัว พอถึง 6 ตัวปุ๊บ มันจะไม่กลับร่างไปเป็นร่างแรก แต่ว่าก็จะแค่summon ตัวของ Husk ขึ้นมาแบบสุ่มให้เรา 1 ตัวเฉยๆ มาทรงๆเดียวกับ Bard เลย ความสามารถดูใช้ไม่ยากเท่าไหร่ เหมือนลงมาก็แบบ create value แล้วอะ่ะ มันดูเล่นไม่ยากนะ ในความคิดผมนะ มันน่าจะ มีทรงอยู่ มีทรงเก่งอยู่นะครับ Agony Embrace นะครับ เงื่อนไขการใช้ Evelynn You may put any card that summon Husk into your deck during deck building หมายความว่าคุณจะสามารถใส่การ์ดใบไหนก็ได้ที่มี text summon Husk ขึ้นมาใน deck ของคุณเข้ามาใน deck ของคุณนะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ region ไหนก็ตาม อันนี้เป็น spell ประจำตัว Evelynn นะครับ Last Caress 4 mana fast speed stop all enemy spells and skills all เลยนะ targeting Evelynn and she strike an enemy โอ้ เก่งอะดิ แต่ว่ามันไม่มี rarity นะ คือใส่ไม่ได้ เสกได้จาก Evelynn ตัวที่ 2 เท่านั้น มันคือ Light of Negation ผสมกับ Concentrate Strike อะไรประมาณนั้นอะดีอะได้ใช้แน่ถ้าเกิดคุณเล่น Evelynn นะ ผมว่า ต่อมาเป็นพวก follower นะครับ ใบที่ 1 2 mana 1 3 Surtr When I'm summon summon a random husk อันนี้ก็คือความสามารถเมื่อเราเรียกตัวของ Surtr ออกมานะครับ มันจะเรียกตัวของ Husk ออกมาแบบสุ่ม 1 ตัว ก็เอามาไว้เล่นกับพวก Evelynn อะไรแบบนี้ ก็คือลงมาเพื่อต้องการ Husk ออกมานั่นแหละ อุ้ย ชอบ art อันนี้ว่ะ art อันนี้สวยว่ะ3 mana 3-2 นะครับโบรา When I'm summon summon a random husk อันนี้ก็keyword text เหมือนกับใบเมื่อกี้เลยก็คือเมื่อเล่นใบนี้นะ จะสุ่มเรียก husk ออกมา 1 ตัวนะครับ6 mana 6-5 Steam นะครับ Scout When I'm summon summon a random husk หรือว่าทุกตัวก็จะแค่ <laughs> summon a random husk แต่ตัวนี้เนี่ยมันมี scout เนาะสมมุติถ้าเกิดเรามี husk ที่เป็น elusive อยู่บนบอร์ดอะแล้วเราเล่นตัวนี้ตามอะมันจะโกงมาก มันคือ elusive แบบตี double อะมันนี้จะเก่งถ้าเกิดเราแปะ elusive ให้มันแปะตีทะลุให้มันอะไรแบบนั้น ต่อมา 5 mana 4-4 Solitude นะครับ When I'm summon summon a random husk When you summon a one cost ally grant it a random keyword โอเค ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เมื่อเรียกออกมาเนี่ยก็จะสุ่มเรียก Husk ออกมา 1 ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือ text ข้างล่างตรงนี้ เมื่อเราเรียก unit ที่มัน cost 1 ออกมาเนี่ย มันจะสุ่มแจก keyword 1 keyword ให้กับ unit ตัวนั้นด้วยนะครับ ซึ่ง Husk แต่ละตัวของเราเนี่ยมัน drop 1 อยู่แล้วตามตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็ drop 1 drop 1 ทุกตัวคือ drop 1 หมดนะครับ ที่เป็นHusk การที่เราเล่น Solitude เนี่ย มันจะทำให้ Husk ที่เราเรียกออกมาเนี่ยมี2 keyword เนาะ พอ2 keyword ปุ๊บ ตัวที่ลงมาตาม Husk ตัวนั้นอ่ะ มันจะได้ keyword ไปถึง2 keyword ก็จะคุ้มๆ ตัวต่อมา3 mana 2 1 3 mana 2 1 เลยเหรอ Domination นะครับ When I'm summon summon a random husk อันนี้เหมือนเดิมนะ ทุกตัวมี summon a random husk หมด When you summon a one cost ally grant +1 0อ๋อ โอเค ตัวนี้ก็คือมันจะทำให้ cost 1ของเราเนี่ย บวก stat พลังโจมตี 1 เหมือน Solitude เมื่อกี้เลย เพราะว่า Solitude เมื่อกี้คือบวก keyword อันนี้เป็นบวก stat แทนนะครับ น่าเล่น Domination มากกว่า e 32 32 โวล่าใช่ไหม ก็ใช่ตัวของ Domination มันความสามารถดีกว่า แต่ว่า stat ก็จะกากกว่า โดนเคลียร์ง่ายกว่า ต่อมาอันนี้เป็น Spell นะครับ art สวยป่ะ ชอบ art อ่ะ art สวยมาก 2 mana fast hate spike kill an ally to deal 2 damage to a unit and summon a random husk 2 mana ฆ่า unit เรา 1 ตัว และทำ2 damage ใส่ unit ของฝั่งตรงข้ามหรือของฝั่งเรานะครับ แล้วก็สุ่ม summon husk ออกมา 1 ตัว ผมว่าใบนี้มันค่อนข้างเฉพาะทางอยู่นะ เพราะว่ามันต้องฆ่า unit ของเราถึงจะทำ2 damage ได้ ซึ่งถ้าคุณไปเทียบกับ 2 mana ทำ2 damage ของ deck อื่นๆน่ะ มันไม่ต้องฆ่าไง deck อื่นๆ มันแบบอย่างเช่นง่ายๆเลย Mystic Shot เนี่ย คุณไม่ต้องฆ่าคุณก็จ่าย2 deal 2อยู่แล้วอะ ผมก็เลยมองว่าใบนี้เนี่ยมันอาจจะเฉพาะนิดนึง เฉพาะทางนิดนึง อาจจะใส่กับแค่ deck Evelynn หรือเปล่า หรือว่า deck ที่ต้องการฆ่า unit อย่างเช่น deck ของเกวน deck คาริสตาอาจจะใช้ ถ้าเกิด deck <laughs> เดฮูเอนดูกลับมาใบนี้อาจจะใช้นะของ SI เพราะว่ามันต้องฆ่า unit ไง ปกติไม่ค่อยมีใครอยากฆ่า unit หรอก deck นาซัสอะไรแบบนี้ Undying ใช่ deck Undying ใส่ได้นะครับ ต่อมา 2 mana Focus นะครับ Allure Summon a random husk and grant it +1 +0 Summon แบบสุ่ม husk ออกมา 1 ตัว และบวก stat พลังโจมตี 1 แบบถาวรให้กับตัวตัวนั้น ก็เอามาเล่นกับ deck Husk อะคือถ้าเกิดไม่ได้เล่น deck Evelynn ไม่ได้เล่น deck Husk ก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไมอะทุกคนว่าไง ทุกคนว่า evelynn เก่งไหม กับแพ็กเกจที่ออกมาตรงนี้ ส่วนตัวผมว่ามีแนวโน้มเก่ง แบบหมายถึงว่าแนวโน้มเล่นได้ค่อนข้างสูงมากกว่าแนวโน้มที่จะเล่นไม่ได้เนาะถ้าให้ผมเลือกนะ 3 ตัวไคสะเกวน evelynn เก่งที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นเกวนผมว่าเกวนน่าจะมาอันดับหนึ่งใน 3 ตัวนี้ แล้วรองลงมาเป็น evelynn แล้วก็ไคสะกากสุดใน 3 ตัว